ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมได้คอยมาใหม่นะครับ จากพัดลมฮาตาลีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคอยเสียหรือเปล่า ผมจะลองเอามาเช็คดูนะครับวิธีการเช็คก็เช็คง่ายๆนะครับยังมีมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับ ครับ วงจรของพัดลมฮาตาลีนะครับ คอยนะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่ หกเส้นนะครับ สองเส้นนะครับมันจะเข้ากับ ตัว C นะครับ C พัดลม ตัวสีส้ม สายสายสีส้มนะครับสายสีส้มกับสายสีเทานะครับ จะเข้า C นะครับ แล้วก็สายสีขาวเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนอีกสามสายครับสีเทาสีดำสีแดง ก็จะเป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ วงจรของแอร์คอยพัดลมนะครับ มันจะมีหกเส้นนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ ก็คือเรา เช็คด้วยมิเตอร์ง่ายๆนะครับเอาสายสีเทานะครับ เช็ค แล้วกดไว้นะครับแล้วก็ไล่เช็คอีก ห้าสายนะครับว่าเข็มมิเตอร์มันจะ วิ่งไปที่สองร้อยห้าสิบหรือเปล่า ถ้าเราเช็คดูแล้ว เข็มมันไม่วิ่งนะครับแสดงว่าคอยตัวนี้เสียนะครับแล้วเราลองมาไล่เช็คดู ครับไล่เช็ค ครับสายที่หนึ่งนะครับสีส้ม ครับ สังเกตดูเข็มก็ยังวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็สายสีสีแดงครับ สีแดงก็ยังวิ่งนะครับ สีดำนะครับ สีดำก็ยังวิ่งอยู่นะครับ สีเทานะครับ สีเทาก็ยังวิ่งนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวก็ยังวิ่งอยู่แสดงว่าคอยตัวนี้ยังใช้ได้นะครับยังไม่เสีย ครับผม วิธีการเช็คก็ ง่ายมากครับ ครับผม